คิดว่ากูเทเครื่องแกงเลยอุ้ยผู้ชายมาส่งดอกไม้ให้
รู้เรื่องอะไรทำอย่างนี้เป็นดอกกุหลาบ
บอก
ยิ่งใหญ่มากแจ้สุดยอด แต่เห็นชอบกินเงิน
พอดีทุกอย่างเลย
อยากกินทอง
มะยงชิดชีสไทยไม่ง้อเครื่องปั่น
อย่าลืมซับใน เฮ้ อย่าลืมซับมัน เฮ้ อย่าลืมซับตะไคร้เฮ้ อย่าลืมกด subscribe ถูกแล้ว ให้ถึงหนึ่งล้าน sub
สวัสดีค่ะทุกคนบิวราพรนะคะ วันนี้เรากลับมาทำขนมอีกแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่ขนมหน้าโรงเรียนนะคะ แต่ว่าเป็นหน้าอะไรคะ
มะยงชิด
ฮะ
มะยงชิดมะยงชิด
แต่ถ้าบิวล่ะน่ารักน่ารัก
ไปไม่ทัน
เราไม่ได้เตรียมกันนะชุดเนี่ย
วันนี้วันตรุษจีนค่ะเฮงเฮงรวยรวย
ร่ำรวยเงินทอง ตะกี้ออกไปซื้อของมาเรียบร้อยอันนี้มาไม่ต้องช่วยอีกแล้วนะมาถนัดทำแต่อาหารคาวกับ
ช่วยชิมช่วยชิม
กับ วันนี้เดี๋ยวบิวจะมาทำมะยงชิดชีสเค้กแต่เพิ่มกิมมิกมาตามเสื้อเลยทุกคนร่ำรวยเงินทองมะยงชิดชีสเค้กทองคำ
ขอให้ประสบความสำเร็จ วันนั้นน่ะเห็นบอกว่าไปเข้าไปไปไหนนะไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งเหรอ อะไรที่ที่ไปราชบุรีอะ
อะไร แคมปิ้ง
แคมปิ้ง ไปช้อปปิ้งไปช้อปปิ้ง
เหมือนกินวุ้นไปภาษามา
ขนาดลูกยังไม่รู้เลยว่าแม่พูดว่าอะไร
ผัดมาม่าน่ากินมาก
คลิปนั้นน่ะไม่ได้เตรียมของอะไรไปเลย
อ่ะแล้วซื้ออะไรไป
อยู่ไปซื้อตามร้านค้าเอา
อ๋อเหรอ
เออแบบโหอดอยากมากเลยเดี๋ยวเขาหน้ามาต้องไปด้วยแล้วแคมปิ้ง
โอ้โห แน่
ใครอยากให้แม่ไปด้วยคอมเมนต์มาอันนี้คือทองคำที่เราสามารถกินได้นะอันนี้
ให้ช่องเลย
เราศึกษามาแล้วนะคะว่าจริงๆทองคำที่กินได้
เฮ้ย คือทองคำ ยี่สิบสี่เค กินไปแล้วเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรต่อร่างกายเพราะว่ามันปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บ
มันเป็นขนมเหรอไม่เคยเห็น
ไม่ใช่ขนมมันเป็น
ทองคำเปลวที่สามารถทานได้
จริงนะ
จริงแล้วก็พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายไม่ได้เอาไปทำอะไรทั้งนั้นออกทางขับถ่ายมารู้ไหมอันนี้เท่าไหร่ให้ถ่าย
อันนึง
พันสอง
พันสอง โอ้โหแพงจัง
นี่เรามีการลงทุนเกิดขึ้นนะคะอันนี้คือได้นิดเดียวเลย
สี่คูณสี่คิดว่าแบบแผ่นใหญ่ๆ
ตาช่างแครกเกอร์รสที่ทุกคนชอบพิมพ์ที่สามารถถอดได้กลิ่นวานิลานะคะใช้ของยี่ห้อนี้ love มากของวินเนอร์ถ้วยตวงต่างๆแล้วก็ใช้เนยเค็มที่บีบครีมชีสอันนี้แล้วก็มีมีดต่างๆอุ๊ยอันตรายก็อันนี้ช้อนโต๊ะใบพายถ้วยผสมน้ำตาลเบเกอรี่แล้วก็มีวิปปิ้งครีมวิปปิ้งครีมเสร็จแล้วก็ต้องมีครีมชีสนะคะที่เอามาผสมกันแล้วสุดท้ายก็เป็นมะยงชิดที่เราไปซื้อมาแพงมากอันนี้สามร้อยห้าสิบบาทแล้วก็เปรี้ยวมากด้วยอันนี้ทองคำมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทมือนี้เนี่ยแพงมาก
เรามีผู้ช่วยด้วยวันนี้ไม่ได้ทำคนเดียว
แต่มาไม่ต้องช่วยนะมารอกินอย่างเดียวครัวเนี่ยไม่ค่อยมีใครใช้ทำมาแพงด้วยเพราะฉะนั้นต้องใช้หน่อยอันดับแรกเดี๋ยวเราต้องเอามะยงชิดเนี่ยไปล้างก่อนนะทุกคนอันนี้เราล้างประมาณสามน้ำ
เทคนิคในการทำขนมนะคือปกติแล้วบิวก็ค่อนข้างทำขนมนะเรามีประสบการณ์จากเค้กกล้วยหอมมาคือเราต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมก่อนนะทุกคนไม่ใช่แบบว่า
เดี๋ยวเดินไปหยิบทีไปหยิบนั่นทีนั่นทีไม่ได้นะทุกคนกูจะชั่งทุกอย่างไว้ก่อนแล้วค่อยลงมือทำล้างมะยงชิดเรียบร้อยแล้วมาเลยนะ
มะยง
มะยงชิดเรียบร้อยแล้วคุณไม่ค่อยชัดตอนเด็กไม้ทะลุคอลิ้นไก่เลยสั้นเลยโอเคมาอันนี้ชั่งแล้วสองร้อยสี่สิบกรัมใช้หมดเลยเพราะว่าถ้ายิ่งใส่เยอะมันจะยิ่งหอมอันนี้ใช้เนยแท้นะไม่ได้แบบไก่กาแต่อย่างใดใช้เนยแท้เลย ใช้แครกเกอร์ที่ทุกคนชอบได้เลยนะจริงๆร้านเบเกอรี่อย่างเงี้ยเขาจะมีแครกเกอร์ที่สำเร็จรูปที่แบบว่าทำบลูเบอรี่ชีสพายต่างๆสามารถเอามาทำได้แต่ว่ามันร่วนร่วนมากแบบเม็ดทรายอ่ะก็เลยรู้สึกว่ามันจะไม่อร่อยทุกคนเดี๋ยวเราเอาแครกเกอร์เนี่ยมาบดเองดีกว่าเราจะได้เลือกระดับเลเวลความหยาบได้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม้ครกอ๋อ
สากสาก
ไม่น่าเราแม่หยิบมาทั้งครกเลยเราเนี่ยจะเอาเนยมาละลายเปิดไฟร้อยแล้วก็ใส่เนยลงไปอันนี้สองร้อยสี่สิบกรัมนะจ๊ะไฟประมาณแปดขอเพิ่มเติมเดี๋ยวบูจะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะเพราะว่าอันที่เหลือมันเป็นเนยจืดนะทุกคนอันนี้มือตบนะคะอันนี้มือตำ
มาทำกับข้าวคนเดียวแป๊บเดียวมาเสร็จแล้วบิวเลอะไปหมดอ่ะ
เอ้าบูทำอาหารมีคนช่วยสามสี่คน
ทำบนบ้าน
ทั้งบ้านมาทำต้องกี่หม้อมาทำแป๊บเดียวอ่ะ
แล้วเวลาทำอะไรนะไอ้รามี่จะชอบมาเกาะไปนะ
เรามีตกกระไดตะกี้
บิวซื้อมาหนึ่งแพ็คเท่ากับหนึ่งกิโลพี่อ๋อเอาห้าร้อยกรัมบ้านใครที่ไม่มีพวกเครื่องตีแป้งอ่ะก็ไม่เป็นไรนะอันนี้เราใช้ตะกร้อมือในการตีเพราะว่าตะกร้อของเราเสียซื้อใหม่ไม่ไหวราคาเนี่ยประมาณหมื่นแปด ต้มจนเดือดเลยนะคนนิดนึงโอเคแล้วเอามาพักไว้ให้แบบอุ่นๆเย็นๆนิดนึงเป๊ะมากห้าร้อยกรัมโอเคพี่โอตามนั้น
ได้แล้วค่ะ
เฮ้ยโหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มันก็เค็มอยู่แล้วแหละขนม อืม
แครกเกอร์นี่ใช้ประมาณสี่อันก็พอละเค้กหนึ่งปอนด์สี่อันเราชั่งน้ำตาลไว้แล้วนะอันนี้น้ำตาลหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมก่อนนะเดี๋ยวเราจะค่อยเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆเฮ้ยมาตะกร้อนี่เออตะกร้อเทคนิคก็คือต้องปั่นแรงๆเร็วๆกูใส่ครีมชีสลงไปนะโอ้โห มาไม่ใหญ่กว่านี้ปะอันนี้ต้องใช้เป็นน้ำตาลเบเกอรี่นะทุกคน
วันนั้นยังเห็นอยู่เลย
ไหนอะ
นั่นไง
เข้ากันเลยมา
อ้าว
สู้ๆบูไม่ยอมแพ้มาทำได้
เออทำไป
มาเหมือนประชดบิว
มันต้องได้เว้ยมันต้องได้มาแล้วอ้วนมาแล้ว
มาแล้วเฮ้ยกองนู้นทำผัดไทยนะคะกองนี้ทำขนม เทคนิคเวลาที่แบบมันติดตะกร้อเยอะนะทุกคนทำอย่างนี้ ก็จะค่อยๆออกมาอย่างนี้ อ้าวเรียบร้อยนี่บราวนี่ไม่ง้อเตาอบใช่ไหมอันนี้มะยงชิดชีสไทยไม่ง้อเครื่องปั่นไม่ต้องซื้อนานแหละกว่าจะได้ถ้าเราไม่มีเครื่องปั่นเราต้องใช้แรงสม่ำเสมอแต่ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็ประมาณสามนาทีทุกคนไปสู้เทคนิคไม่ง้อเครื่องปั่นคือเราเอาเท้าล็อกอย่างนี้เป็นรูปอย่างนี้ให้มันเอียงสี่สิบห้าองศาแล้วปั่นเข้าไป
โอ้ย
ไอ้โบ แต่ว่าถ้าเราเราอยากดูโปรนั่งลงไม่เฮ้ยมันเริ่มเข้ากันแล้วนี่นี่คือตัวอย่างของมือโปรอ่ะรู้จักให้พี่โอเหมือนเรากรวดน้ำอ่ะแค่แตะเราก็ได้บุญแล้วเหมือนกันทำขนมมาแค่แตะเราก็เหมือนทำแล้ว
ใช้ต้องอะไร อยากดูแลเธอ
มาปากทั้งนั้นเลย
มันคือแกงใต้เนี่ยมันนี่ไข่ดาว
ไม่
เป็นไข่เป็ด
แล้วกล้องนี้เหมือนกันเวลาถ่ายช่องเราก็ใครจะพูดอะไรก็ได้เหมือนกัน signature
ไข่เป็ดก็ได้อะไรก็ได้
มองไม่เห็นคนเห็นแต่นางฟ้า
ได้หมด
โอ้ย
อ่างเปามา อัง
เออนี่
ผิดผิดผิดทางพี่โอผิดทาง
ขอด้วยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวว่ากัน
แจ้หนูซื้อซองแดงมาเมื่อเช้าใช่
เอามาทำอะไรลาออกลาออก
เอ้ย
เดี๋ยวเรามาชั่งวิปครีมนะทุกคนเทไปในถ้วยตวงอย่างนี้ก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรอย่างนี้หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรหูมันข้นมากเลยของจริงอะ
วันนี้นะคะ เราสั่งแกงใต้มากินที่บ้านกัน
โบ
เอาใจทำนู่นเออ
ตะกี้มันคิดว่ากูเทเครื่องแกงเลย
กะทิกะทิ
อ๋อเทกะทิเลยอะตะกี้อัตราส่วนอะมันขึ้นอยู่กับเราด้วยนะถ้าเราอยากให้ครีมชีสเนี่ยมันแข็ง
ก็ใส่วิปครีมน้อยๆแต่ถ้าเกิดอยากให้มันเหลวๆนุ่มๆหน่อยก็ใส่เยอะๆแต่ว่าอันเนี้ย
บิวคิดว่าสองร้อยห้าสิบดีกว่าอยากให้มันมีความ creamy นิดนึงอ่ะทุกคนเอาเลยไปลุย ถ้าใช้เครื่องก็ตีประมาณปานกลางอันนี้ระดับสามอ่ะโชว์หน่อยระดับสามเอาระดับสามพี่โอ
หน่อไม้
อันนี้เครื่องเสียระดับสามสามนาทีจับเวลาด้วยจับเวลาด้วย
พอเสร็จแล้วจะรู้ว่ากล้ามขึ้น สี่สิบห้าวิ
ตัวร้อนหมดแล้วเนี่ย
ผัดคน
แอร์มาเอาไปโอ้ย กินไม่ได้เว้ย แปะ ว้า
หนึ่งนาทีสี่สิบห้าแล้วค่ะแจ้
ว้ายบอแอร์มามามาแปะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปะแปะมือวิวอะมารอกินอย่างเดียว
มารอกินอย่างเดียว
มาเร็วเร็วเร็วมันหยุดไม่ได้
อีกหนึ่งนาทีค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สองมือก่อนนี้ได้ป่ะก่อนนี้ได้ป่ะเหมือนตำน้ำพริกอะ
โอ้ไม่ไหวแล้ว
ตำน้ำพริกอะ
ไม่ไหวแล้ว
ครบแล้วค่ะแจ้
ครบแล้วเหรอ
ใช่
กินกินวันนี้ล่ะอ่ะหนึ่งฝา พอ
พาพาพาพักไว้ค่ะพี่โอขอบคุณมากเลยพี่โอ
เราเอาเนยมาทา
ว้าว
ทาแบบทั่วเลยนะให้มันดึงออกง่ายๆ
ว้าว
มามะยงชิดนี่เป็นผลไม้จังหวัดอะไรนครนายกเหรออ้าวบ้านเกิดนี่
ว้าว
อ้าวแล้วเดี๋ยวเราเอาเนยเทใส่ค่อยๆเทอ่ะตักจากอันนี้
ต่อแต่นี้ จะเอ่ย
กูทำมะยงชิด ได้ว่าโอเคเดี๋ยวใส่พิมพ์ใส่เลยกดลงไปให้แน่นๆนะจ๊ะ เอาให้แน่นเอาให้แน่นอันนี้แน่นแล้วแน่นมากคือวิธีการดูว่าแน่นนะทุกคน
รูรูอากาศตอกๆอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันไม่ปลุ๊บลงไปแล้ว
แล้วเราก็โอเคแน่นเริ่มได้ขอชิมก่อน ใครบอกไม่อร่อยให้ถีบ
เอามา
ยังไม่ได้ชิมนี่อันนี้พี่โอออกมะยงชิดสุดยอดสิบหกลูกสามร้อยห้าสิบไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมร้านเขาถึงขายแพงนะทุกคนเพราะว่ามะยงชิดมันแพงจริงๆแล้วปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียว
ใช่ ใช่แป๊บนึงนะเจ๊เพิ่งพูด
เราต้องช่วยเกษตรกรไทยนะทุกคนอย่าเพิ่งพูดนะ
อย่าเพิ่งพูดนะ ติ๊กต็อกต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะเอาครีมชีสที่เราได้
โอ้โห ต้องกินกับไข่มึงอร่อยมากจริงไหม
กูทำเค้กมะยงชิด ปาดอย่างนี้อู้น่ากินมาก
โอ้อร่อย
ใช่หมายถึงเค้กกู
แกงใต้
เสร็จปุ๊บเราเอาไปแช่ช่องฟรีซประมาณหนึ่งชั่วโมงเอาจานกระดาษปิดไว้อย่างนี้หนึ่งชั่วโมง
One hour later.
อันนี้
หน่อไม้นี่คือเยอะมากๆเลย
นี่หน่อไม้เยอะมากๆเลยเนี่ย
ไม่ใช่ แล้วเราก็ต้องอ่านอันนี้คือมันอร่อยมากทุกคนโบบอกแม่กินแบบ
ใช่อร่อยมาก
ถึงนี้คือขิงมากใช่อันนี้คือเผ็ดแบบ
เผ็ดมากมะยงชิดเนี่ย
คือแกงใต้อ่ะแซ่บมากๆแซ่บมาก
แซ่บสุดๆมะยงชิด อ่ะหั่นแบบนี้
อันนี้คืออะไรวะ
โอ้
ขอชิมอ่ะ
เรียบร้อยเราประมาณนี้ก่อนอันนี้เราใช้เป็นพายเล็กๆแล้วกัน
วันมันนี้ปลาดุก
สวัสดีค่ะสวัสดี
เด็ดมากคือดีมาก
ค่ะพูดอยู่นะคะ
ผู้ชม
อุ้ยผู้ชายมาส่งดอกไม้ให้
อร่อยมาก
อุ้ยขอบได้เลยค่ะได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ อุ้ยผู้ชายมาส่งดอกไม้ให้
มึงก็อะไรก็ไม่รู้
กูลืมที่ว่าวางไปแล้วเมื่อกี้ เขาคงงงว่าไอ้นี่หลงตัวเองที่ไหน
ใครส่งมาไม่รู้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนเอามาส่งให้
สูตรนี้ทำได้เค้กหนึ่งปอนด์กับถาดฟอยล์อันเล็กๆอีกห้าอันนะคะ
เฮีย
เดี๋ยวเราไปปาดให้สวยๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นไงเอาไปแช่เย็นเหมือนเดิมหนึ่งชั่วโมงโอเคเจอกัน
One hour later.
เรียบร้อยผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะเฮ้ยเอานิ้วจิ้มอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ลองดูไง
จับหน้าให้เห็นหมดเลยนะ
เห็นหมดยัง
อ่าก็เราจับ
อันนี้จิ้ม
จีบ
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้โบหยุด
กูจะทำมันดอกกุหลา
อยู่ไม่
บ
รู้เรื่องอะไรทำอย่างนี้เป็นดอกกุหลาบ
ดิฉันชื่อคลิปอะไร ดันขึ้นมาอย่างงี้ดัน เก่งโบเก่งอุ้ย
เฮ้ยได้ว่ะ
โบจับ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 จับอะไร
ว้าว
อ่ะเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าเค้กกันนะคะเดี๋ยวเราจะเอามะยงชิดเนี่ยมาปาดก่อนก่อน
ทำเป็นกุหลาบดิ
ดอกอะไรชอบนอนตื่นสาย
คุณนายตื่นสายไง
ดอกกุหลาบดอกกุหลาบ แปะลงไป
บอก
โอ๊ย ทำได้มาดูดิกูทำได้
มันยากอะไรวะแค่เอาทองแปะโบยิ่งใหญ่มากแจ้สุดยอด
อาโมเดี๋ยวสั่งทองเลยเดี๋ยวเราจะทำมายงชิด
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากรู้นะคะว่าเราไปทำอะไรมาก่อนหน้านี้นะคะเดี๋ยวขึ้นเราควรขึ้นช่องโบให้ด้วยนะคะแจ้ไปแจมในช่องโบมานะคะถ้าเกิดใครอยากเห็นช่องโบทำอะไรเกี่ยวกับทองเดี๋ยวโบจะทำบิวทองคำนะคะให้ดู
ไม่มีรสชาตินะทอง
มีดิรสชาติของความรวยไงไอโมเดี๋ยวโมคิดเลยนะว่าเดี๋ยวเราทำอะไรทองคำเนี่ยเดี๋ยวประมาณนี้อันนี้เท่าไหร่หมดเนี่ย
พันสอง
ไม่ทำแล้วโม ต้องลองงบหมด
โบต้องติดแบบเป็นแผ่นอย่างนี้เว้ย
ไม่ต้องติดซ้ำๆพี่ตูนบอกซ้ำไปซ้ำมาก็ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไป
ซ้ำไปซ้ำมา
ซ้ำมา น้องคุณคุณไหม
เพลงอะไรวะ
อะไร
อ๋อไปช่องมึงกูทำบ้าง
ไอพวกนั้น อยากให้ช่องมึงปิด
ไม่ถึงกินข้าวอะค่ะกินข้าว
ใช่ใช่กินข้าวกันนะดูนี่กินทองอร่อยแต่เห็นชอบกินเงิน
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพัม
แต่เห็นชอบกินเงิน
ว้า
ว้าวแล้วตอนนี้นะคะเราก็เสร็จกันไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเจบิว
ว ใช่ค่ะใช่เรามากินกันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ถ้าไม่อร่อยบอกอร่อยอันนี้คือส่วนที่เราทำนะคะ
มา
มันยังไงคะแจ้
อย่าทักอย่าทัก
อร่อยปะ อร่อยมาก
เอาเลยมินไม่ติ่งไม่อวยอยากติ่ง
ข้าวบัวเด็ดค่ะ
ใช่ทองคำมันมี texture แบบดื้อๆอยู่นะ
แครกเกอร์กบเม็ดเนื้อทองคำอ่ะ
อร่อยปะ เป็นไงนัวปะ
มันอร่อยนะแจ้
ใช่อ่ะกูรู้ชิม ไม่ถ้าดมอย่างเงี้ยสลบไปเลยเหอะ อร่อยปะ โอเคผ่านคอเคส
ถ้ามันแข็งนะที่เราซื้อมากินยังไม่ได้ครึ่งเลย
เช็ดโอ้เหมือนเล่น TikTok เลยนะข้างหลังเป็นแบบกินแล้วเปลี่ยนลุคอะเป็นอุลตร้าแมนชู
เป็นไงคะบอกเขาไป
อร่อยกรุบมาก
กรุบมาก
หวานด้วย
เอาดีๆเรามาจากช่องกินนะเว้ย
ไม่เป็นยังไงวะอร่อยกรุบมาก
เป็นแค่ว่าอร่อยพอ
มามาชิมดิ
ม้าอยู่ไหนเรียกแบบเหมือนม้าอยู่ปากซอยอะว่าแล้วทำไมนะ
เค็มไปนะแต่แบบพอดีกับ
พอดีทุกอย่างเลยคือสรุปแล้ว
รู้สึกว่ามันร่วนไปอะ
เป็นที่ชีสเค้กมันยังไม่แข็งพอเพราะเราแช่แค่ชั่วโมงเดียวถ้าเพื่อนๆอยากให้แข็ง
แค่ประมาณสามชั่วโมงขึ้นเนาะ
อร่อยมากเลยว่ะ
เฮ้ยอร่อยจริง
เฮ้ยมาอร่อย
ไม่ได้ ไม่ได้พูดเลย อร่อยปะ
โบไม่คิดว่าเรื่องขนมนี้ต้องไว้ใจแจ้งจริงนะ
ใช่
ถ้าส่ง challenge นี้มาช่องบนเนี่ยโบอยากมีคอนเทนต์ทำอ่ะ
อ่ะต่อไปเป็นทรัฟเฟิลทองคำเย้
แพงอ่ะ
คือแจ้จะบอกว่ากินเปล่าๆจะเลี่ยนแต่ถ้ามีผลไม้เปรี้ยวๆด้วยข้างบนอ่ะมันพอดีเลยเนาะ
ตอนแรกเจ๊ชิมไงเราจะรู้สึกว่ามะยงชิดมันเปรี้ยวไปแต่พอกินปุ๊บแบบมันพอดีกันเลยอะจบ
ข้อเสียก็คือเนี่ยแหละมันแบบไม่แข็ง
อร่อยมากอร่อยสุด
ไม่ใช่ตู้เย็นเพิ่มนะเดี๋ยวรอให้พี่เนนมาชิม
A few moments later.
ต้องงาน ห้าโมงเย็นนี่มะยงชิดชีสพายทองคำมา
ว้าวขอมะยงชิดชิ้นนี้เลย
โอ้นี่กรอบกรุบกรุบ
นี่ครับโปะอย่างนี้
โอ้พี่เขาเป็นกูรูทางด้านการทำอาหารสวยๆเนาะ
หนึ่งสองสามอืมอร่อยเนี่ย
ดีๆเอาดีๆชอบไหม
ขอกินอีกอยากกินทองอยากให้ทองมันเข้าไปอยู่ในร่างกายเข้าไปซึมอยู่ในสายเลือด
มันจะได้
มันจะได้รวย
ใครกินชิ้นนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีรวยรวย โตเอง
งั้นเอามาเลย อร่อยอ่ะติดอย่างเดียวเลยคือแบบว่าอยากให้ทุกคำมันมีมายองชิดอ่ะ โอ้โหเยี่ยมเลย
มาชีสเค้กหรือชีสพายนะ
ชีสพาย
แล้วชีสเค้กกับชีสพายต่างกันยังไง
อ๋ออันนี้มัน
แป้งข้างล่างมันเป็นพายไงถ้าชีสเค้กมันนุ่มไม่รู้ว่าอันนี้แล้วแต่ความเข้าใจของแต่ละคน
ถ้าพายคือจะเป็นแครกเกอร์ข้างล่างถูกไหมงั้นมะยงชิดชีสพายทองคำ ยี่สิบสี่เค ราคา สามพันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาท ถ้าอันนี้เปรี้ยวอันนี้ต้องหวานถ้าอันนี้หวานอันนี้ต้องกลางๆใครกินคำนี้จะเจริญร่ำรวยมีเงินมีทองมีของนอกกายมีรถขับมีบ้านอยู่ แต่ไม่มีคู่ อุ้ยอุ้ย ว้าว เฮ้ยบอสในนี้ในนี้ยังห่วงไปเล่น คำนี้ถ้าเกิดใครกินจะมีแฟนรวยจะมีลูกรวยทุกอย่างรวย
พี่โอบอกคำใหญ่ไปจ้ะ
ไอ้คนเมื่อกี้คำเมื่อกี้ไหน
อยู่ในปากพี่โอ
กี่คะแนนเก้าหายไปไหนคะแนนนึง
อีกคะแนนหนึ่งอยู่ที่เค้กกล้วยหอมพี่โอบอก
ได้อยู่เนาะมันเป็นยังไงอร่อยใครไม่อยาก budget เยอะมากก็ไม่ต้องติดทองเพราะว่าทองเนี่ยเพิ่มมูลค่ามาให้เรามากกว่าสองถึงสามเท่าฉะนั้นเนี่ย
ก็เอาไปทำกันได้นะคะสูตรนี้ก็คือตามที่บิวบอกข้างต้นคลิปเลย
คลิปหน้าใครอยากให้บิวทำเมนูอะไรนะคะก็คอมเมนต์มาได้นะคะส่วนคลิปนี้เนี่ยขอลาไปด้วยมะยงชิดชีสพายทองคำ ยี่สิบสี่เค ราคา สามพันห้าร้อย บาท อันนี้ทำอะไรคะเนี่ยทำขายได้เลยมั้งเนี่ย
ห่อกลับบ้านเอาไปให้ผู้ชายค่ะ
ให้ผู้ชายห่อกลับบ้าน อันนี้ให้ใคร
ให้อาม่าครับ
ให้อาม่าแปะทองนี่เห็นป่ะ
เป็น เป็นเด็กดี
สูตรนี้ทำขายได้เลยเนาะ
ให้แม่
ให้แม่ โอ้อุ้ยน่ากินทำของตัวเองน่ากินเลยนะคะเนี่ย ให้กี่คะแนน
สิบ
สิบอ่ะ
ให้สิบค่ะเพราะมีส่วนร่วมใช่
อ่ะสิบ อ่ะไม่มีจุดลง
คะแนนความมีส่วนร่วม
ให้กี่คะแนนคะ
อ้าว
หายไปไหนคะแนนหนึ่งคะ
หน้าตามันมาตอนมาไม่ค่อยสวยแล้ว
อ๋อ ถึงหน้าตาจะติดลบ
แต่ถ้าได้ครบ
จะ
จะติดใจครับ
กี่คะแนน
อ่ะ
อ่ะ โอเค โอเค ไปแล้ว ไปแล้วจริงๆแล้ว ไปแล้ว ไป